การเคหะแห่งชาติ เสนอ คนหลายชั้น 2
ถูกงับเนี่ยโอ้ยขโมย ขโมย
โอ้โห เหล็กดัดยายนอมนี่สนิมเขอะเลยเนี่ยเสื่อมสภาพเนี่ย เออ
ไว้
โอ้โหแค่ผมจับเบาๆนี่ถึงก็หลุดมาเป็นชิ้นๆเลยนะยาย
โอ้โหแล้วเนี่ยห้องยายน้อมเนี่ยสมบัติอะไรหายไปมั่งแล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสมบัติฉันมันเยอะ
สมบัติอะไรของยายน้อมเนี่ยเห็นไหมมีแต่เชื้อโรคเชื้อฟืนเชื้อไฟทั้งนั้นเลยในห้องเนี้ย
ใช่
ช่างฉัน
โหแต่ว่าพูดถึงนะ ผมเราสงสัยโจรถ้ามันจะเข้ามาขโมยของบ้านยายนอมเนี่ย
ใช่
มันคงต้องคิดหนักอ่ะ
บอกแล้วเห็นไหมบอกแล้วนี่ขนาดเรายืนคุยกันมันยังล่วงได้เลยเห็นไหม
เห็นไหม
งั้นก็เปลี่ยนเหล็กดัดใหม่แล้วกัน
อ๋อคิดได้แล้วเหรอ
จ้ะจ้ะ
ยอม อ้าวยายน้อมโอ้โห
เอาว่าไงยายนอม
เช็คความแข็งแรงใหญ่เลยนะ
จะดูมันจะหล่นลงมาได้อีกหรือเปล่า
ทำโครงเหล็กใหม่ด้วยแข็งแรงด้วย
ดีไหมดีไหมดีไหม
แข็งแรงด้วยอ่ะก่อนดูช่วยดูหน่อย
เออ
ดูให้ยายด้วยลูก
ผมว่าแข็งแรงดีนะ
จ้าจ้า
แล้วก็ประตูนี่ก็เหมือนกัน มีกรมีกุญแจและอย่าลืมล่ะไอ้ดอกกุญแจเนี่ยเอาไว้ใกล้ตัวที่สุดเลยและกระบอกไฟฉายนะ
จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า
วันนั้นที่เราได้อบรมกันไปแล้วนะ
จ้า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 
อ่าฮะ หุย โอ้โห
ตกใจอะไร
ก็ขยะของคุณยายพวกนี้ไง
ทำไมเงินทั้งนั้น
เงิน
นี่ก็เงิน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 
โอ้โห่
ใช ผมว่าเนี่ยนะมันจะทำให้ยายเนี่ยไฟไหม้ในห้องได้สะดวกมากเลยไหนจะลังกระดาษไหนจะขวดพลาสติกที่มันมีทั้งเชื้อโรคแล้วเนี่ยตอนนี้เขาเป็นเรื่องเห็นไหมไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำมีสารพิษอยู่นะเอารีบขยายขายไปมั่งขายมาเอาเงินมาเก็บดีกว่าเก็บของนะแล้วเดินเหินจะได้ไม่สะดุดด้วย
ใช่ อ่า
ไม่เอา
เอาไหมล่ะยายเดี๋ยวผมไปหาอาสาสมัครมายกมาขนพวกขยะเอ้ยไม่ใช่ขยะสิ สมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ของยายเนี่ยเอาไปไว้ข้างล่างให้หรือเอาไปขายก็ได้
ไม่ได้
ไม่เอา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 
ไม่งั้น
สมบัติของฉันจะไปฝากใครได้
อ่ะ
ไม่เอา
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวงั้นผมไปหาจัดเวรยามจ้างยามมาเดินหมู่บ้านเราดีกว่าแล้วเราช่วยกันออกเอาไหมค่าส่วนกลางเนี่ยคนละ20-30ต่อเดือนเนี่ยแล้วเราก็ช่วยกันเงินที่ยายเขามาเดินไม่มีเงินเขาจะเดินยังไงเราก็เฉลี่ยกันไงเพื่อความปลอดภัยทรัพย์สินของบ้านเราด้วยแล้วเกิดมีภัยไฟไหม้หรืออะไรเขาได้ไปตีระฆังให้เราแก้งแก้งแก้ง
เงิน
เราก็จะได้รู้เราก็ปลอดภัยกันไงยาย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียเงิน
คนละ 5บาท10 บาท 5บาท10บาทเองยาย
ไม่เอา โอ้ ไอ้แสน โอ้ไอ้แสนมันไปไหนเนี่ย แทนที่มันจะมาช่วย ยายจัดของดูสิอะไรกันเนี่ย โอ้ หยิบไอ้นู่นไอ้นี่ล้ม ฮะไฟไหม้เฮ้ยไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้กุญแจอยู่ไหนเนี่ยกุญแจ กุญแจอยู่ไหนไฟไหม้ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้แสนไปไหนวะช่วยยายด้วยไฟไหม้ช่วยด้วยจ้ะไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ยายนอม ผมเอากุญแจแขวนไว้นี่นะ ทีเนี้ยมันจะไกลจากมือโจรแต่ใกล้มือเรายายจะได้ปลอดภัยเพราะว่ามันหยิบสะดวกเอามาเปิดประตูได้ง่าย
ของเป็นอย่างนี้ยังไงหยิบอะไรอีกแล้วเนี่ย
โอเคนะ
สมบัติยายอะไรนักหนาเนี่ย ถ้าเป็นเงินเป็นทองนะฉันจะไม่ว่าเลย
เอาไปขายมันก็เป็นทองอะ
โอ้โหกว่าจะได้
นานอะไรกันก็เองอะมัวแต่ไปเที่ยวอะไม่ดูเลย
โอ้
ดูสิไม่ยายไม่เป็นอย่างนี้หรอก
พอกันทียายหลานคู่นี้เลิกทะเลาะกันได้แล้วผมว่าเรามาเก็บของในย้ายไปดีกว่าไหมของพวกนี้
เนี่ยไอ้เหล็กนั่นน่ะใช้ได้
ยายนี่ยายยังจะห่วงของมากกว่าชีวิตยายอีกเหรอ
อุตส่าห์เก็บดูสิหอมหลอมลิบขายได้ต้องหลายตังค์เนี่ย
คราวเนี้ยเหล็กดัดคงจะดัดนิสัยยายนอมได้สักที ใส่ใจเรื่องความปลอดภัย เตรียมทางออกให้สะดวกกันหน่อย ยิ่งตึกสูงๆยิ่งต้องระวังนะครับ